มาจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นั่นตำถั่วค่ะตอนเที่ยง ใส่กระเทียมใส่พริกเข้าไปแล้วนะคะ นี่เอาถั่วไปใส่ใส่ก่อน ถั่วนี้ต้องตำให้แหลก ตำให้บุบก่อนเด้อ ตำให้บุบก่อน Green bean long green bean นะคะเพราะว่า ภาษาอังกฤษจะเรียก long green bean ส้มตำ ถั่วนี่ก็หวานหวานพี่น้องถั่วใหม่ๆเลย ตำถั่ว แล้ว น้ำตาลไปจากหน่อย แล้วแต่ผู้มักเด้อ แล้วแต่คนมักใส่มะกอกสักหน่อย มะกอกตั้งแต่ปีตั้งแปดเอาใส่ช่องฟิตไว้พี่น้อง ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ เกลือ อันนี้ตำกินเองนะคะ ตำกินเองเขากับไว้พิธีพิถัน อันนี้ก็ น้ำปลาร้าซอสฟีดนะ fish sauce เอาจะใส่หลายเพราะว่า ตำหมักถั่วนี่มันเข้ม อันนี้จะไม่ใส่มะนาวนะคะ ใส่แต่มะกอก ต้องนัวนัวปลาร้านะคะ ถ้าตำเนี่ยต้องต้องให้นัวปลาร้านะคะ ยวกยวกหน่อยจักหน่อยค่ะ คุเล่คุเล่คุเล่กันเขานะคะพี่น้อง ตำถั่วก็คือตำ ที่สำคัญก็คือชิม โอ้ขนาดใส่หน่อยเดียวยังเข้มเลย ตื่ม สักหน่อยพี่น้อง แก้เค็มเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็ อันนี้ก็ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ของแก้มค่ะพี่น้อง ของแก้มค่ะที่ขาดไม่ได้เลย ก็หล่น ขาดไม่ได้เลยนะคะ มันหล่นมันหล่นมันหล่นมันคือมักหล่นแท้ ถือกินมานี่มันยังบ่รู้เรื่องอยู่ นะคะ โอ้ยเนาะหล่นพี่น้อง เอาจะสิจัดจังไดให้นี่ บ่ค่อยกินเผ็ดนะจ๊ะ เพราะว่าใส่พริก ขี้หนูไป สี่ห้าเม็ดนะจ๊ะ เทลงไป เรียบร้อยนะคะ พี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เออบ่เจอแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปกินอีกนะ